สวัสดีครับผมนี่คือคลิปวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับโรคฟันผุนะครับผมที่เราจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ครูกับนักเรียนไม่สามารถเจอกันได้เลยจัดทำคลิปวิดีโอนี้มาให้ความรู้แทนอ่ะเรามารู้จักโรคฟันผุกันนักเรียน โรคฟันผุนักเรียนเคยเป็นกันหรือเปล่า ครูเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเคยเป็นและบางคนยังเป็นอยู่ใช่ไหมโรคฟันผุอาการเป็นไงที่นักเรียนเป็นฟันดำฟันหักปวดฟันฟันเป็นรูใช่ป่ะที่เขาเรียกกันว่าฟันเป็นแมงนั่นเอง นักเรียนรู้ไหมสาเหตุมันเกิดจากอะไรมาดูสาเหตุของโรคฟันผุกันนักเรียนสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหม สาเหตุเนี่ยเกิดจากน้ำตาลในอาหารที่เรารับประทานขึ้นไปไปทำปฏิกิริยากับ จุลินทรีย์ที่อยู่ใน ช่องปากของเราทำให้เกิดเป็นกรดและมากัดกร่อนฟันของเราทำให้ฟันของเราผุอาหารอะไรล่ะที่เป็นประเภทน้ำตาล ที่นักเรียนชอบชอบทานกันเช่นอะไร ลูกอมนะอมยิ้มเยลลี่หรือพวกของหวานต่างๆเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุของฟันผุเลย และเวลาเราฟันผุเนี่ยเรามีวิธีสังเกตอาการยังไง ดูวิธีสังเกตกันดีกว่าว่านักเรียนฟันผุหรือเปล่า วิธีสังเกตอาการก็คือ ระยะแรกเนี่ยนักเรียน เราถ้าเรามีอาการฟันผุเราจะมี จุดดำๆตามร่องฟันหรือหลุมฟันนั่นเองนักเรียนนักเรียนลองสังเกตอาการของตัวเองดีๆว่านักเรียนเนี่ยมีจุดดำๆตามร่องฟันหรือหลุมฟันหรือเปล่า และอาการระยะที่สองเนี่ยระยะถัดไป อาการจะลุกลามไปเรื่อยจนฟันของเราเนี่ยเป็นรู แล้วเวลากินของเย็นๆไปเนี่ยจะทำให้เกิดอาการเสียวฟันและมีกลิ่นปากได้เมื่อเราปล่อยให้ แบคทีเรียเหล่านี้กัดกร่อนไปถึงรากฟันจะทำให้เหลือแต่รากฟันที่อยู่ในกระดูกขากรรไกร ทำให้อาจจะเกิดเป็นฝีเป็นหนองหรือจะลุกลามแพร่กระจายโรคไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ เห็นไหมนักเรียนว่าโรคฟันผุเนี่ยอันตรายแค่ไหน เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีรักษากันดีกว่านักเรียนวิธีรักษาเนี่ยระยะแรกเนี่ยสมมติถ้าเราเริ่มมีรูหรือเริ่มเป็นจุดดำเนี่ย เราไปหาหมอใช่ไหมหมอจะรักษาโดยการอุดฟันหรือถ้าเราปล่อยจนมันลุกลามไปมากกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรักษารากฟันหรือคลองฟันหรือรากฟันก่อน เพื่อที่จะอุดมันหรือบางทีอาจจะต้องถอนทิ้งไปเลย นั่นแหละแต่นี่ก็คือการรักษาที่ปลายเหตุการรักษาที่ต้นเหตุคืออะไรคือการแปรงฟันให้สะอาดหลังรับประทานอาหาร อย่าให้มีเศษอาหารหรือคราบอาหารเนี่ยติดอยู่เพราะจุดนี้จะเป็นแหล่งหมักหมมของแบคทีเรียแหล่งหมักหมมของจุลินทรีย์ทำให้มากัดกร่อนฟันของเราทำให้ฟันของเราผุ ถ้านักเรียนคนไหนอยากมีฟันขาวฟันสวยฟันแข็งแรงเพราะฉะนั้นอย่าลืมแปรงฟันหลังทานอาหารด้วยนะครับผมสวัสดีครับ